ออกรถแทรกเตอร์ยันม่ากับตั๊กบริการทุกระดับประทับใจแน่นอนค่ะ วันนี้มีประสบการณ์ดีๆมาเล่าให้ฟังนะคะ มีน้องคนนึงนะคะ น้องคนที่อยู่ในรูปนี้นะคะ ทักแชทเพจมาค่ะ อยากได้รถแทรกเตอร์ยันม่ามือสองสักหนึ่งคันนะคะ เอาไว้ไปใช้งาน ต้องการดาวน์สูงแบบไม่ใช้คนค้ำนะคะ เพราะคนค้ำหายาก ตั๊กก็แนะนำเป็นรุ่น EF 514T ไปนะคะ ก็ใช้เวลาคุยกันเป็นสัปดาห์ค่ะ ตกลงกันได้ก็น้องก็ส่งเอกสารมาทางแชทนะคะ พอเรื่องผ่านแจ้งน้องไป น้องก็บอกว่าเดี๋ยวน้องจะลงมาดูรถนะคะ น้องอยู่อำเภออุ้มผางนะคะ จังหวัดตาก การเดินทางมาดูรถของน้องนะคะก็คือการนั่งรถโดยสารจากอุ้มผางมากำแพงนะคะ น้องใช้เวลาเดินทาง 1 วันเต็มค่ะ เพราะน้องต้องนั่งรถหลายทอดนะคะ ตั๊กก็รอน้องหมดวันเลยค่ะ น้องมาถึงมืดเลยนะคะ ตั๊กก็เลยต้องไปรับน้องที่ขนส่ง แล้วก็พาน้องไปเปิดห้องให้น้องนอนพักก่อน1คืนนะคะ แล้วตอนเช้าตั๊กก็รีบไปรับน้องมาดูรถที่บริษัทค่ะ มาเห็นรถแล้วนะคะ น้องก็ถูกใจนะคะ ไม่ติไม่ติงใดๆ ก็ช่างก็เลยรีบช่วยกันทำรถให้เสร็จนะคะ หลังจากนั้นเราก็เคลียร์เอกสารเคลียร์เงินกันเสร็จ รถเสร็จก็ถึงเวลาพาน้องกลับบ้านค่ะ ก็อยากจะบอกว่ารู้สึกดีนะคะ รู้สึกตื้นตัน รู้สึกภูมิใจที่เราเลือกรถให้ลูกค้าแล้วลูกค้าถูกใจ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
ลูกค้าโอเคนะคะ เราก็รู้สึกดีนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆค่ะที่ไว้ใจออกรถแทรกเตอร์ยันม่ากับตั๊กนะคะ ถ้าใครสนใจอยากออกรถแทรกเตอร์ยันม่ากับตั๊กโทรมาที่ 0877320599 ตั๊กดูแลให้ค่ะ